3 วิธีหยุดผู้ชายเจ้าชู้นะคะ แบบที่คุณไม่ต้องไปตามง้ออะไรเขามาก ผู้ชายเจ้าชู้ ถ้าคุณยิ่งไปวิ่งไล่ตามนะคะ ยิ่งไปง้อบอกเลยว่าเขาก็จะยิ่งเจ้าชู้ไปกันใหญ่เลยนะคะ อย่างแรกนะ คุณต้องอย่าทำตัวให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยหลงเขามาก รักเขามากขนาดไหนนะคะ พลังงานของคุณ feminine energy ของคุณนะคะ ส่งออกไปแบบเขาเรียกว่ามี space นะคะ อย่าให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเนี่ยขาดเขาไม่ได้หลงเขาเหลือเกินนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ อย่าวิ่งไล่ตามเขาจนออกหน้าออกตาเกินไปนะคะ บางทีการที่เขาออกไปนั่นไปนี่กลับบ้านดึกหรืออะไรพวกนี้นะคะ คุณอาจจะต้องปล่อยเขาบ้างนะคะ ในระยะนี้แต่ในระยะยาวค่ะ ถ้าคุณนะคะ ยิ่งไปจิกเขาเป็นไก่ ยิ่งแบบว่าไปวิ่งไล่ตามเขานะคะ แบบนี้บอกเลยว่าเขายิ่งเตลิดคุณต้องนิ่งนะคะ นิ่งให้เป็นแล้วก็หาวิธีทำยังไงให้เขาเนี่ยนะคะ อยากจะอยู่บ้านกับคุณ อยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณจำไว้ว่าวิ่งไล่ตามไม่มีประโยชน์ค่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะคะ ก็คือคุณจะต้องทำตัวเลอค่าทำตัวเป็นผู้หญิงที่ดูแพง มีคุณค่าในสายตาในความรู้สึกของเขานะคะ การที่คุณทำตัวเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าปุ๊บเนี่ยต่อให้เขาไปเจอคนที่สวยกว่านะคะ หรือว่าดูดีกว่า แต่ถ้าเขาคิดถึงคุณปุ๊บนะคะ เขาก็จะถูกว่าสิ่งที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยมันมีคุณค่ามากพอที่เขาจะไม่ไปหาอะไรที่อื่นนะคะ ดังนั้นนะคะจำไว้ว่าถ้าคุณกำลังคบผู้ชายเจ้าชู้ หรือว่าผู้ชายที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยนะคะ ดูมีแววเจ้าชู้ทำ3ข้อนี้บอกเลยว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะหยุดที่คุณค่ะ